สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ พบกับดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะ
ค่ะดิฉันแนทสิริรัตน์ค่ะ
ค่ะ แน่นอนว่าเจอเราสองคนที่หน้าจออย่างนี้นะคะนะก็ต้องมีเรื่องราวสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นความสวยความงามสุขภาพหรือร่วมไปถึงธุรกิจของดารานั่นเอง
ใช่แล้วมีเคล็ดลับความสวยความงาม ใช ค่ะ
แต่สำหรับช่วงแรกนี้นะ ก็เป็นเรื่องราวของความสวยความงามอีกเช่นเคยนะ
อืม เกี่ยวกับใบหน้าของเรานั่นแหละ เป็นจุดที่เด่นที่สุดในใบหน้าเลยก็ว่าได้
อืม ใช่
ขาดไม่ได้
นะ
ถ้าเกิดแต่งหน้าแล้วไม่มีตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้หน้าดูจืดดูแบบไม่สวยไปเลยอ่ะ
ใช่ ดูไม่มีสีสันนั่นเอง
ใช่นะคะ
นะ
ที่กำลังจะบอกนั่นเองก็คือลิปสติกนั่นเอง วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องลิปสติกกันนะคะ
ค่ะ บางคนนี่อาจจะเลือกไม่ถูกว่าตัวเองเนี่ยต้องใช้เฉดสีไหนถึงจะสวย
ค่ะ
เฉดนี้จะเข้ากับเราไหมเฉดนั้นจะเข้ากับเราไหมอะไรอย่างนี้
วันนี้ก็เลยจะมาบอกไงคะในหัวข้อนี้
ค่ะ
ทาลิปสติกยังไงไม่ให้การแต่งหน้าสะดุด
อืม
สะดุดตาหรือสะดุดอะไร สะดุดตาหรือสะดุดทีน
สะดุดความ
<laughs> นะ ก็คือการเลือกเนื้อลิปสติกเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับการแต่งหน้านะคะ ก็คือถ้าหากเลือกลิปสติกไม่เหมาะสมกับการแต่งหน้าแล้วเนี่ยออกจากบ้านไปมันก็จะเกิดความไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเดินไปไหนก็แบบ
เดินไป
กังวลอ่ะ
คนมองนี่แบบสวยหรือเปล่า หรือว่าแบบ
เออ
ยังไงอะไรอย่างนี้ มันก็ต้องมาคิดกันอีกทีเนาะ คือทำให้เราหมดความมั่นใจอ่ะ
อืมใช่
ใช่ไหม ฉะนั้นเลือกให้เหมาะกับกาลเทศะ เลือกกับสถานที่แล้วก็งานแต่ละงานที่จะไปนะคะ
อืม ใช่ ค่ะ
ดีที่สุด แต่ว่าต้องมาบอกกันเลยว่าการที่เราจะรู้จักเนื้อลิปสติกแต่ละลิปสติกนั้นเนี่ย ก็ต้องมีหลายเฉดหลายแบบ
อืม
ที่เราจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมทราบกันก่อน
ใช
ว่ามีเป็น่แบบไหนกันบ้างนะคะอย่างเนื้อ
ค่ะ
stain หรือว่าเนื้อ tint ก็คือที่มันเป็นใสๆใช่ไหมน้ำ
ค่ะใช่
ที่มันจะออกแดงๆหน่อยเนาะ
แล้วแต่มัน เตียนสีแดงที่เขาชอบทาข้างใน
tint ที่เราชอบทาในปาก
เออที่พี่อ้ำชอบทา
ที่แบบเหมือนคุณอ้ำ
เออนั่นเอง
ขายดีเลยทีเดียวเห็นเขาบอกรุ่นนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือลิปสติกประเภทนี้เนี่ยไม่ค่อยมีลักษณะรูปลักษณ์คือเหมือนหมุนเหมือนลิปสติกธรรมดาทั่วไปเพราะมันจะออกมาเป็นแนว
ใช่
gloss ใช่ไหม
ใช่ แนวกลอส แล้วก็จุ่มมาแล้วก็ทาตรงข้างในนิดนึง
ใช่ นะคะ เขาเรียกว่าเป็นเนื้อ sheer ด้วยความที่มีลักษณะเป็นกึ่งน้ำผสมสีแล้วเนี่ย ก็คือเหมือนคล้ายๆกับสีเมจิกสีน้ำอ่ะ
อืม
มันจะข้นๆกึ่งๆหน่อย
นึกอุทัยทิพย์ออกไหมที่มันเป็นลูกกลิ้งก็อารมณ์ประมาณนั้นแต่หัวมันคนละอย่างกัน
นั่นแหละ ใช่เลย ค่ะ เมื่อทาบนเรียวปากเนี่ยเนื้อสีก็จะซึมไปตามผิวชั้นนอกของริมฝีปากนะคะ แล้วก็ทำให้สีเนี่ยติดทนนาน เพราะว่าลิปประเภทนี้เนี่ยมีสีให้เลือกไม่ได้หลากหลายนัก จะมีหลักๆก็ชมพู
ค่ะ
แดง
ส่วนมากก็จะเป็นแดงแล้วก็ส้มมากกว่าอืมค่ะ
ประมาณนั้นนะคะ ก็คือจะปราศก็คือเหมือนทาลงบนเรียวปากเนี่ยเนื้อก็จะซึมใช่ไหมเข้าไป
ใช่ซึมติดกับผิวชั้นนอกของเรานั่นเองอืม
แล้วก็ ใช่ถ้าคุณใช้ร่วมกับสีแบบเหมือนทาข้างในสีแดงแต่ว่ากลอส
แล้วก็ กลอสสีชมพูข้างนอกอันนี้สวยนะหรือไม่ก็เป็นชมพูแบบชมพูพีชชมพูอะไรอย่างงี้ก็สวยเหมือนกันก็เออแล้วแต่
ข้างนอก สวย ตามเทรนด์คุณอ้ำพัชราภาไงนะคะ
ใช่เนี่ยพี่อ้ำก็ชอบทาแบบนี้แต่สวยจริงปากก็จะดูแบบแดงละเรื่อนิดนึง
ใช่ เออที่มหาลัยใช้กันเต็มเลย
เนาะ
ปากแต่ว่าปากแตก <laughs> ข้างใน
ปากแตกก็เลยทาเหรอ
ไม่ใช่ทาทิ้งอะไรหรอกนะแบบว่าข้างนอกข้างในแดงๆแบบตบกันมาแล้วเลือดกบปากอะไรอย่างนี้
ทายา อ๋อเนี่ยน่าจะโดนมาแล้ว
นะ
<laughs> ประสบการณ์
รู้ได้ไงเนี่ย
ประสบการณ์อาจจะเอามาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะหรือว่าจะเป็นเนื้อ matte นะคะเนื้อ matte ก็คือเหมือนที่เราทากันนี่แหละน้ำก็คือถ้าเกิดว่าต้องการลุคที่แบบว่าดูเรียวนุ่มนะคะแม้ไม่แบบไม่เป็นประกายเฉิดฉายสักเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าจะทำให้ดูสวยเฉี่ยวแล้วมันจะดูชัดขึ้นเข้มขึ้น
ใช่ อืม
ถ้าใช้เนื้อ matte นะคะคือจะติดทนนานอะนะคะเขาบอกว่าคุณต้องเลือกหยิบลิปสติกเนื้อ
ค่ะ
matte นี้แน่นอนนะคะก็คือเนื้อ matte เนี่ยนอกจากจะปราศจากความมันวาวเนี่ยมันจะทำให้ ติดทนแบบเป็นสีมันออกด้านๆอ่ะก็จะมีสไตล์มันอีกแบบหนึ่งอย่าง gloss อย่างเงี้ยใสมันก็จะออกเกาหลีป่ะ
อืม มันจะสวยอืม ใช
แต่ถ้าเกิดเนื้อ
่
matte เนี่ยก็จะออกแบบสไตล์แบบยุโรปไปเลย
แต่ว่าบางทีเนี่ย
ปากสวยเอิบอิ่มดูซูมนะคะจากปากน้ำสวยมาก
หืม สวยมาก
จริงๆ <laughs> จ้าจ้าสวยสวย
แม่ดูอยู่โอ้ย
เขาปิดทีวีแล้วน่ะ
แม่ดูอยู่โอ้ยลูกฉันทำไงทำอะไรเนี่ย
เหรอ เออ นะคะก็เห็นไหมที่แบบว่ามันจะไม่มีทำสำหรับคนที่ชอบมันความมันวาวไม่ชอบมันวาวก็เนื้อ
นะ
matte นั่นแหละเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอย่างแนทก็ไม่ชอบเหมือนกันทากลอส
ค่ะ อืม
เหมือนไปโดนอะไรเงี้ยแล้วคือผมมันไปโดนปากไง
มันเหมือนความรู้สึกน้ำนะถ้าทาแล้วมันจะออกเร็วแต่ถ้าทับทาเนื้อ
อืม
matte ก่อนแล้วก็ทับ gloss นิดนึงอ่ะก็โอเคทาได้อย่างนั้นอ่ะอืม
ใช่ มันจะแบบป้ายโดนเหมือน
ใช่
ลิปสติดหน้าอะไรไปหมดเลยอ่ะ
มันผมอ่ะผมมันจะไปติดอะไรอย่างนี้
มันก็เลยดูหงุดหงิด
เออ นะ
นะคะหรือว่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเนื้อครีมนะคะคือเมื่อไหร่ที่อยากจะรู้สึกว่าคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงแล้วเนี่ยก็คือเสริมสร้างความมั่นใจให้ตัวเองแล้วก็เติมสีสันให้ใบหน้าตัวเองนิดนึงเนี่ยต้องเลือกเป็นลิปสติกเนื้อครีม
อืม
นะคะเขาบอกว่าเมื่อหยิบลิปสติกเนื้อครีมเนี่ยมีเนื้อมันจะเนียนนุ่มสนิทนะคะแล้วก็แนบไปกับเรียวปากเลยเรียกได้ว่ามันเนียนนะมันกลืน
ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่ที่เห็นนิยมใช้กันนั้นน่าจะเป็นเนื้อครีมนะคะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าคือสีเนี่ยมันก็จะได้เด่นชัดกว่าพวก gloss หรือว่าเนื้อ matte ด้วย
ค่ะ
นะคะชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะ เพิ่มแบบความสว่างให้กับใบหน้าเนื้อครีมเพราะว่ามันจะตัดกับ
อื ม
blush on อะไรอย่างนี้มันจะทำให้ปากเราดูเด่นขึ้นมาเด่นชัดขึ้น
ค่ะ เนาะ ก็จะดูว่าหน้าเราเนี่ยมีอะไรยิ่งขึ้น
ใช่มีอะไรคะเฮ้ยมีอะไรวะ
มีอะไรอะไร
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้หาเรื่องไง
ก็หน้ามีตามีจมูกมีปากปะเออ
แบบหน้ามีอะไรมีอะไรปะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะคะหรือว่าจะเป็น lip liner ปกติเราเห็นแต่อายไลเนอร์ใช่ไหมนี่ lip liner ก็มีนะคะ
ลิปไลเนอร์โอ
ก็คือเหมือนเหมาะกับวันที่คุณต้องการเนี้ยบนะคะก็คือเหมือนขอบปากอะก็คือเหมือนเราทาขอบปากไงอายไลเนอร์ก็กรีดขอบตาปะ
อืม
แต่ lip liner ก็คือทาขอบปาก
คือมันจะทาปากได้สะดวกกว่าแล้วก็แบบมันจะดูไม่เลอะบางคนที่
ใช่
ไม่ถนัดแล้วก็แบบใช้พู่กันไม่แบบไม่ค่อยสะดวกหรือว่าทามันจะมีลิปแตะลิปที่เป็นยังไงนะเป็นแท่งเอออันเนี้ย
ลิปที่เป็นแต้ง
ลิปที่เป็นแต้ง เป็นแต้งแต้งอ่ะเออ
มันจะดูเป็นอย่างนั้นมันก็จะดูแบบว่าทำให้ปากแบบว่าไม่เลอะมันจะดูนี่มากขึ้น
เข้าใจลิปที่เป็นแท่งอ่ะเออ
ใช
แล้วก็ใช้เขียนขอบปากก่อน
่ ค่ะ
อันนี้มันก็จะสะดวกยิ่งขึ้น
ใช่มันก็จะดูกริบไปอีกแบบหนึ่งนะคะหรือว่าจะเป็นเนื้อแบบบางใสนะคะคือถ้าอยากได้ริมฝีปากที่มองดูบางใสมันวาวดูเกาหลีเกาหลีอย่างเงี้ยนะคะก็คือไม่ถึงขนาดว่าแบบต้องมาเติมอะไรมากมายนะคะเมื่อเทียบกับเนื้อครีมก็คือสีก็จะเข้มชัดแค่จาก
อืม อืม
100% เทียบกับเนื้อครีมก็แค่ประมาณ
เบาๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
60% ไม่ถึงกับอ่อนมากเนาะก็แล้วแต่เฉดโทนสีที่จะเลือกกันไป
ใช่
นะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นลิปกลอสหลายๆคนก็อาจจะชอบวันไหนเบาๆวันมันปากแบบวาวๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปกินไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางคนไม่ได้ตั้งใจจะปากมันนะคะแต่แบบไปกินไก่มา
ปกติ ปกติเธอทำอยู่แน่เลยอะ
โอเค ไม่ค่อยกินนะ
ไม่งั้นเธอพูดไม่ได้หรอก
ทำไม หรอ
เออ
นะคะเขาบอกว่าลิปกลอสเนี่ยวัยรุ่นมักจะชอบใช้
ค่ะ
เพราะว่ามันช่วยเพิ่มความเงางามของริมฝีปากให้ริมฝีปากเนี่ยดูเอิบอิ่มเป็นประกายนั่นเองนะคะ แต่ไม่ว่าจะลิปไหนเนาะก็อยู่ที่ความชอบ
อืม แล้วแต่ความมั่นใจอะ
ก็ ใช่จริงๆเราก็ดีหมดแหละ
ค่ะ อืมนะ
แล้วแต่ว่าเหมาะสภาพกับปากดูด้วยความแพ้อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นสาระดีๆนะคะสำหรับช่วงนี้เวลาก็หมดแล้วแต่ช่วงหน้ายังมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงที่2ของรายการนะคะ
ค่ะ
สำหรับช่วงนี้เนี่ยก็ยังมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
อืม
ช่วงนี้นี่ค่ะแนทก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารอีก
ใช่แล้ว
แนทกำลังหิวน้ำก็ต้อง
กำลังหิวเลยยั่วน้ำลายมาก
เอาเรื่องอาหารมาเล่าให้เอามาเอา
เอาอาหารมาล่อ
จะพูดออกมาล่อนึกไม่ออก
เออ ก็ออกมาล่ออืม
เอาออกมาล่อแนทนะคะหลายๆคนอาจจะหิวกันแล้วแต่ว่านี่ก็เป็นอาหารที่ควรเลี่ยงสำหรับคนที่อยากมีสมองดี
ค่ะ อื
อ๋อ
คือเรียกง่ายๆว่าถ้าใครอยากฉลาด
อยากฉลาดนั่นเองนะก็ต้องควรเลี่ยงอาหารจำพวกนี้
อืม ก็ลองเลือกทานอาหารที่ อ๋อเลี่ยงอาหารตัวที่เราบอกอืม
เลี่ยง ใช่ค่ะ
ค่ะมีอาหารอะไรบ้างคะจะได้รู้ไว้
เขาบอกว่าสมองเนี่ย ดีได้แค่เลือกรับประทานบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
บางคนเนี่ยบำรุงเนี่ยก็บำรุงอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้เลยว่าอาหารจำพวกไหนบ้างที่ควรเลี่ยง
ค่ะ อืมเพราะว่าเหมือนเลือกที่จะทานบำรุง
บางทีอาหารบางชนิดเนี่ยทำให้สมองเราเนี่ยเฉื่อยช้าได้
อืม
มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ข้ออันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นฟาสต์ฟู้ดอ่ะหลายหลายคนชอบทานเขาบอกว่าอาหารจานด่วนจานอิ่มจานด่วนจานนี้แหละอิ่มเร็วอิ่มไวเนี่ยพวกแฮมเบอร์เกอร์ไก่ทอดแซนด์วิชหรือว่าอาหาร
อืมแน่นอน จังฟู้ด ค่ะ อ๋อ
เหล่านี้รสชาติดีก็จริงแต่ทำให้สมองที่แบบสมองเราเฉื่อยช้าได้อย่างที่น้ำบอกไปเนาะแล้วต่อมาก็อาหารที่มีเกลือเยอะนั่นเองเขาบอกว่าโซเดียมในเกลือเนี่ยนอกจากจะทำให้ตัวเราเนี่ยบวมแล้วนะคะยังทำให้ประสาทเราเนี่ยเกิดการขัดข้องได้อีกด้วย
คงไม่ต้องบอกยี่ห้อเลยนะ อื ม อืมทานเกลือเนี่ยนะจะทำให้บวม
เกลือ ใช่ใช่
จริงเหรอเพิ่งรู้
อ้าวเกลือทำให้บวมนะถ้าเกิดทานเค็มเค็มเกินไปเนี่ยลองดูทานก่อนนอนเนี่ยตื่นมาก็จะแบบรู้สึกว่าหน้ามันบวม
อ๋อ ไม่ว่าจะเป็นเกลือหรือว่าเป็นน้ำปลาอะไรก็ตามที่มันเค็มๆอะเหรอ
ๆถ้าทานเยอะไปนะ
อืม
มันก็จะทำให้บวมได้
ค่ะต้องระวังเนาะ
เห็นไหมอย่างคนที่เป็นโรคไตอ่ะเขาจะบวมทานเค็มไง
อ๋อ
นะ
อันตรายนะ
ค่ะแล้วก็อาหารที่ดัดแปลงก็คืออาหารพวกมันฝรั่งทอดขนมกรอบขนมอบกรอบนั่นเองหรือว่าไส้กรอกซีเรียลอาหารเหล่านี้จะมีสารเคมีอันตรายต่อสมองหากทานเยอะและก็ต่อเนื่อง
ค่ะ อืมไม่ต้องสืบเลยเด็กๆนะชอบทานกันอันตรายมาก
ใช่ ผู้ใหญ่บางคนก็ชอบทานนะซื้อขนมไปตุนไว้เลยโอ้
เออมันติดไปแล้วไงไม่รู้จะแบบ
ใช่ติดตั้งแต่เด็กๆไงติด
ไม่รู้จะเลิกยังไงเออมันสิ่งเสพติดดีนะตอนเด็กๆแม่ไม่ให้
อืม
ป้าแถวบ้านขายขนมให้ก็เลยไม่ชอบกินขนม
แม่บอกว่าถ้าเด็กคนนี้ไปซื้อไม่ต้องขายเลยไล่มันกลับมาเลย
เออไม่ต้องขายเลยนะไล่มันกลับมาเลย
เออด่ามาเลยอ่ะต่อมายังมีอีกค่ะเขาบอกโยเกิร์ต
ค่ะ
โยเกิร์ตแบบรสชาติต่างๆนี่แหละ
อืม
โยเกิร์ตแบบมีรสชาตินะเขาบอกว่าโยเกิร์ตประเภทนี้เนี่ยมีเคมีอันตรายต่อสมองนะ
จริงเหรอ
ถ้าเกิดยังอยากทานโยเกิร์ตอยู่ก็แนะนำเป็นรสธรรมชาติ
คิดว่าโยเกิร์ตจะมีประโยชน์มีส่วนผสมของผลไม้
ทำให้สมองเราเฉื่อยช้าได้
มะพร้าว
อันนี้แหละมัน
เหรอ โยเกิร์ตรสธรรมชาติไม่เคยกินเลยนะเคยเอามาแต่พอกหน้า
มีสารที่ทำ ไม่เคยกินเหมือนกันไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม ก็เหมือนรสโยเกิร์ตนั่นแหละแต่ว่ามันไม่อร่อยเพราะมันไม่มี
ต้องลองต้องลอง
ผลไม้ไม่มีเนื้ออะไรผสมไง
อืม มันจืดๆนิดนึง
อืม ก็หวานหวานหน่อยอ่ะก็โอเค
อ๋อ อืมนะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาเครื่องดื่มบำรุงกำลังเขาบอกว่าเครื่องดื่มประเภทนี้เนี่ยมีสารกระตุ้นให้สมองเนี่ยตื่นตัวก็จริงนะแต่ทำให้สมองเนี่ยเฉื่อยช้าลงทันทีเมื่อฤทธิ์ของสารกระตุ้นหมด
อืม อันนี้ไม่ดีสำหรับผู้หญิงอย่างเราแน่นอนนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะเลี่ยงเนาะ
ใช่ อืม
พวกอย่างน้ำอย่างเงี้ยเออเลี่ยงได้แล้วนะพวก M150 อะไรอย่างเงี้ยคาราบาวแดงอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะแต่วันนั้นเราเข้าเซเว่นแล้วนะเราเข้าเซเว่นนะเรารู้สึกวันนี้จะเดินไปที่ตู้ก่อนเลยน้ำถือให้เราหน่อยดีจ่ายตังค์ให้เราหน่อยเราอาย
เออเห็นรู้สึก เมื่อกี้โดมาสองขวด ห้ามดื่มวันละสองขวดนะเกินไอ้ยห้ามดื่มเกินวันละสองขวดใช่ไหมเออ
เฮ้ยเราไปซื้อด้วยกันปะวะเมื่อกี้ <laughs> อ่ะต่อมาพิซซ่าค่ะอย่างที่หลายๆคนชอบทานนั่นเอง
คนละขวด ค่ะ แน่นอนชอบมากชอบมาก
นะ